สรุปแล้วก็มีแค่เราสองคนที่ไม่มีฝัน
เฮ้ย ทำไมต้องมีความฝันที่แน่นอนด้วยอะคนเราก็ต้องเปลี่ยนไปตามอายุกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ตอนฉันเด็กๆ ฉันอยากเล่นไวโอลิน ตอนมต้นฉันอยากเข้าร่วมงานฉลองมหาลัย ขึ้นเวทีเล็กๆ มปลาย ฉันอยากไปฮ่องกง พวกนี้ยังไม่สำเร็จเลยอะตอนนี้ฉันคิดใหม่
เราไม่เหมือนกัน พ่อเธอไม่ได้ดูถูกเธอสักหน่อยอะพ่อดูถูกฉันก็เพราะฉันไม่มีฝันไม่มีอนาคตไม่ใช่เหรอ
เออ
งั้นอะไรคือมีอนาคต จะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นหมอ เป็นตำรวจถึงเรียกว่ามีอนาคตเหรอ งั้นนายว่าถ้าคนทั้งโลกทำงานเหมือนกันหมด ใครจะไปกวาดถนน ใครจะทิ้งขยะ ปลูกต้นไม้ ขุดน้ำมัน ตลาดเกษตรกรในหมู่บ้านเรา มีคนซื้อผักก็มีคนขายผัก มีคนอยากกินป๊อปคอร์นก็มีคนทำป๊อปคอร์น
แต่คนอย่างฉันน่ะขนาดป๊อปคอร์นยังทำไม่เป็นเลย
ทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำสิ โลกนี้มีตั้งหลายเรื่องให้ทำ ต้องมีสักเรื่องที่เหมาะ
เออ
ถ้าต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นไปหมด จะยังอยู่ไหวเหรอ
ฉันก็ไม่อยากเปรียบเทียบอะ
ก็จริง
แต่ชีวิตฉันแย่ลงทุกวัน
พูดถูก พูดถูก
เฮ้ย นายว่า มีเรื่องไหนบ้างที่ไม่น่าหงุดหงิด วันนั้นแม่ฉันถามฉันว่าวันๆแกไปนู่นนี่ไปทั่ว ยุ่งอะไรอยู่ ทำอะไรบ้าง ฉันคิดดูดีๆแล้ว ฉันทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอะ
สรุปแล้วก็มีแค่เราที่แย่ที่สุด
แต่นายรู้ไหม ฉันคิดเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจนได้ยังไง ฉันเห็นหยวนซานชิง เห็นเฉียงเสี่ยวหวาแล้วก็เสี่ยวฮวา ฉันพบว่าพวกเขาต่างหากที่เป็นคนใช้ชีวิตอย่างยากลำบากจริงๆ แต่พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ แล้วก็ไม่เคยบ่นเลย เอ๊ะยังมีหูจื่อด้วย พวกเราสามคนอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก แต่พวกเราเข้าใจเขาจริงๆไหม ความน้อยใจของเขา นอกจากครั้งนั้นตอนที่กระโดดแม่น้ำ จากนั้นเขาก็ไม่เคยพูดถึงอีก หลังจากกระโดดแม่น้ำฉันก็คิดว่า นายว่า หลายปีนี้ที่หูจื่ออยู่บ้าน ผ่านมาได้ยังไงกันนะ ส่วนเรื่องเรียนของเราน่ะ เรามาตั้งใจลุยกันสักตั้ง สอบติดอะไรก็เรียนอันนั้นเลย ความฝันน่ะ อย่ารีบร้อน ค่อยๆคิดเถอะ ยังไงชีวิตนี้ก็ยังอีกยาวไกล
เอ่อใช่ ยังไงชีวิตนี้ก็ยังอีกยาวไกล ไม่มีความฝันก็ไม่มีสิ
ก็ใช่ไง ฉันจะรังเกียจที่นายไม่มีอนาคตได้ยังไง
ใครรังเกียจใครกันน่ะฉันจะบอกให้ ต่อไปอย่ามาบ้านฉันตามใจชอบอีกนะ
เอ็นดูนะ
ทำไม